ก่อนลำ ผู้นี้ได้มีบทลำก็ได้ลำผู้ดีมีบทแสดงกระทาขึ้นฉาก
เบิ่งแต่ละคนนะคะซ้อม ก่อนลำ
นางเอกเพิ่นนั่งกินมุมมามุมมาเสือป่าๆนางเอก
บรรยากาศด้านหลังเวทีค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาซุมนุมกัน แล้วก็มาคุยกันเรื่อง ลำเรื่อง สังข์ทองเงาะป่า
ได้ก่อนตั้งแต่มื้อแรกผู้ได้นั่นได้บท
แม่นบ่สังข์ทองเงาะป่าบ่
มือนี้น้ำมูลได้คือแบบฟิก
<laughs> ว่าข่อยก็ลืมชื่อ เอาก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายวนไปนะคะ
ปีนี้ฝนดีแต่ไม่มี
เจ้ากินหยังคือเป็นตาแซ่บแท้เอื้อย เยปุกลูกเจ้ากินหยังคือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยน้องกินขนมไหมพี่หลายยาย
เนี่ยแซ่บบ่
แซ่บพิจ้าแต่ว่าน้องคัน
คันหยัง
น้องไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้า
โอ้ยวัดว่าแม่สะพอเป็นหยังยังมากข่อยคือจำแท้
โอ้ย แรงบ่นี่
แรงมาก
<laughs> ไปอาบน้ำซะก่อนไป
ประหยัดประหยัด
นะ
ประหยัด
ประหยัดซอยเพิ่นแม่นบ่ มื้ออื่นยังอาบเนาะ
จ้า
ว่ามันหนาวแล้วอย่าอาบถอเปลืองน้ำ แม่นบ่
ว่าไปเป็นนายกบ้านข่อยเนี่ยวะ
ระหว่างกัน
เว้าดี เว้าดีมีเหตุผล
เอาพิธีกรเนาะ
อ่ะทางนี้จ้า คุณน่ะโอ้ยน้องฮือสัวแต่ละคนนี่มีกล่องไผกล่องมันนะคะ
แมนค่ะ
ยิ่งกันไปยิ่งกันมาเบิดมืออยู่สิละพี่น้อง
มีวงเดียวนี่แหละในประเทศไทย
เอาอันนี้ยังก็เขาเอิ้นนะหมู่บ้านยูทูบ
บางเทียเรื่องหอดความเบา
แม่นบ่
เบาละ
คือเขามาในโดมเนี่ยก็คือมีแตะกล้องแหม่
แมนเขาต้องคีย์อยู่ตลอดเวลาบ่เลย
ดาราดังทุกคน
ดังทุกคน
ดังทุกคนจริงๆ สาวน้อยเนี่ย
ดังตัวมีแต่คนอยากได้ไปรับเชิญ
ดังในโลกโซเชียล
แต่ว่าบ่รับเชิญจ้ะรับเซิงอย่างเดียว
ว่าย ว่าไปละ
เบิ่ง
สุดยอด
มาหา
แขกรับเชิญค่ะหากินแล้วกิน
เรามาหาเรา ดีแตกแตก
ฉันเลยกิน
เดี๋ยวจะคลิปแล้วมื้อนี้ทาง
ตายแล้วเอ้ยได้3คลิป
ทายไปเลยค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งแตกเลยซื้อใหม่
ลำสายันลำเพลินแล้วยัง
ลำเพลินอะไร
แบบว่าลำเพลินแหมเจ้าลำได้ไปแบบทำนองลำเพลินแหมก่อนลำแหม จากล้อมึงบ่ แล้วค่อยลบคลิปก่อน
อันอัดไว้ให้เอื้อยเนี่ยอย่าเฝ้าลง
บ่
แล้วเอื้อยสิไปท่องไว้
สิอัดคลิปจะลอง เจ้าคือบ่ลองหัดว่าเบิ่ง
ฉันสืบก็จะเห็น
เดี๋ยวให้แม่ติ๋มเล่า
ถามพยุทธ์นะพยุทธ์สอน
อันนี้เป็นทำนองลำเพลินพี่น้อง นางเอกแอน อรดีเฮากำลังขะมักเขม้นในการซ้อม
เพราะว่าลำเพลินมันขึ้นมันสูงแล้วก็ลงต่ำ ถ้าเฮาหันใจบ่ถึงของมัน มันจะบ่มีลูกเล่นได้เลยนะ
เบิ่งแม่ติ๋มลำพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำสิได้ ทางเสียงเพลงสิได้กล่าว ทางใจเจ้าทางผู้ชม ให้สมใจผู้ที่
เฮ็ดตูมลงสิ สวยแท้
ทุกเสียงเชียร์บอกว่าดีทั่วหน้า วงสาวน้อยได้สร้างสรรค์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อนั้น ยังเป็นนางบ่มีสอง
มันยังไปได้สูงกว่าหั้นอีกอยู่ ยังขึ้นได้สูงกว่าหั้นอีกอยู่
ผู้สอนพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อนั้น ยังเป็นนางบ่มีสอง อยู่ในใจแฟนฟังบ่ตามทางดอกนะท่าน บ่ได้
แต่ว่าถ้ามันเป๊ะก็ดีคือ เอาหวานออกนิดนึง เอาหวาน เก็บหวานออก เก็บคำมาเลย เฮาเอาความหวานของเฮาออกหน่อยนึง
มันยืดโพดเนาะพ่อเนาะ
แม่น เพราะว่าแม่ติ๋มจะติดมาสำเนียงหวานเนาะ ลำเพลินก็คือเอาหวานออกนิดนึง เอาคำที่มันเป็นชัดๆ แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อนี้นั้น ยังเป็นหนึ่งบ่มีสอง
ซ้อมพี่น้องซ้อมค่ะ เบื้องหลังเด้อค่ะเด้อ เบื้องหลัง เบื้องหลัง เก็บตกเบื้องหลัง ภาพเบื้องหลัง ความเป็นอยู่เบื้องหลังนะคะ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะคะ นี่เลยค่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันซ้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาซ้อมของไผของมันนะคะ บทบาทของไผของมัน รับผิดชอบของไผของมันในตอนนี้ อ้ายได้ยินว่าเจ้าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายบ่
แม่น
แม่นบ่
เด็กน้อยเลี้ยงควาย เด็กน้อยเลี้ยงควาย
เป็นพ่อคือเป็นลูกมันเดี๋ยวนี้
เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายแหม สิเป็น <laughs> พ่อเป็นลูกมันหมายความว่าจั่งใด บ่ได้เป็นควายเด้ เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย บ่ได้เป็นควาย เข้าใจผิด เข้าใจใหม่เด้อ เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย บ่แม่นเป็นควาย
เว้าหยอกซื่อๆ อ้าย ข้อยอยากให้เจ้าหัว <laughs> คือความหมายว่า เป็นพ่อโปนพาเด็กน้อยเลี้ยงควาย หรือว่าเจ้าของไปเลี้ยงอัน
ก็ได้ยินว่าเป็นพ่อเขาเป็นลูกมันก็เลยนึกว่าเป็นควายเนาะ เลยตกใจหมด
โอ้ย ตกใจเบิดทางอุบลแล้วเด้อพี่น้องมานี้ โอ้ยเนาะ เหือสัว พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะ
แต่ว่าอันก่อนอันพ่อพญาหยังก่อน ของอันไอ้พรชัย สุวรรณศรี
บ่แม่นเฮา บ่แม่นวงเฮาแม่นบ่ เพิ่นเป็นวงอื่นที่มาเล่นนำแม่นบ่
ก็นักร้องอาร์สยามหั่นเด้ มีโอ พจนา เอ พจนา กับพรชัย สุวรรณศรีหั่นเด้ เพิ่นมาเล่นลำเรื่อง
หนูน่ะคุ้นชื่อ แต่ว่าหนูแฮ่งจำหน้าเพิ่นบ่ได้
กลิ่นแป้งแห่งความหลัง คิดฮอดอย่างแฮง เมื่อเห็น
ป๋องแป้งที่อ้ายเคยทา ไปเบิ่งในยูทูบนะพี่น้อง
เอาเลยไหม เอาไหม เอาเลยไหม เดี๋ยวคุยกันไปนะ พ่อ วันพุธมีปัญหาเรื่องอะไร มีปัญหาว่ารจนาคืออะไร รจนา เอาคือว่าเสียงแหบ
ความรักสำคัญ ก่อนนั้น
มันมาเติมนี่ละ ว่าตั้งแต่มื้อมาส่งก่อนลำ
ครั้งเดียว
ไล่สด ไล่สดมันกินอะไร
ธาตุพนมจำได้
ก็อยากกินขนมมีสองคน
หลายปีที่รักไกล แล้วทำไม
ได้
สา
เป็นแม่มณฑา เป็นแม่ของรจนา
โอ้
แม่ลำยากบ่
กะ
เอาสอน พอได้อยู่ เอาสอนสายยายลำได้บ่
มันเป็นทำนองลำเพลิน
ก่อนลำมาเรื่องนี้
บ่น่าจะมี เล่นซื่อๆ เฮาคือจั่งเฮาเป็นเล่นละครนี่ล่ะ
บ่
โอ้ยเดชา
เอามันหยังมานี่
ตอนนี้แม่กำลังซ้อมกลอนลำนะคะพี่น้อง เพิ่งได้กลอนลำใหม่จ้ะ แม่จำได้ไป
ได้บ้างแล้ว
ได้บ้างแล้ว เก่งที่สุด
และเดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ทางลำสิได้แล้ว
โอ้ จะมันเสียงดีเนาะ
ทางเสียงเพลงสิได้เจ้า ทั้งใจเจ้าท่านผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่า ทุกลีลาบ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกว่าดีทั่วหน้าวงสาวน้อยได้สร้างสรรค์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อนี้นั้น ยังเป็นนางบ่มีสอง
นี่
อยู่ในใจแฟนฟังบ่ตามภายดอกเด้อ ท่าน ก็บ่หลายก็ส่ำนี้ ก่อน
แป๊บเดียวอีแม่จำได้แล้วค่ะพี่น้อง เพิ่งได้เมื่อกี้นี่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าจำได้แล้วค่ะ
มันบ่ยาวพี่น้อง มันมีหน่อยๆ เพราะว่าเพิ่นก็แต่งใส่ผู้เฒ่าล่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าสิมักจำหยังบ่ได้
หนูน่ะแฮ่งจำยาก แล้วบ่ค่อยได้เลยล่ะหนูน่ะ
ก่อนต้องทำได้แล้วไหมครับพี่น้องครับ
ได้แล้ว ได้แล้วจ้า
น้องแอนกำลังใส่สมาธิอย่างคักพี่น้อง สู้ๆ เด้อ
เสียสมาธิแฮง เสียสมาธิอีหลี เงียบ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 ดู เพิ่นบ่ให้ ภาษาเพิ่นบ่ให้เจ้าเป็นรจนาเลยมาเครียดเลยมาเฮ็ดจังซี่
เกียบอูหูมันทั้งหลายโหด โอ้ย เงียบเงียบทุกคนพอแล้ว
จะเป็นประมาณนี้และฉากนี้ก็คือพ่อกับแม่เว้ากันแล้ว อวยมากก็คือว่าลูกเขาน่ะใหญ่เป็นแสกเป็นสาวแล้วจังซี่เราพูดนะ เออ ใหญ่เป็นแสกเป็น
จังไหนหาผู้มาสืบทอดราชสมบัติเฮา ลูกสาวเฮาก็มีการออกมา
แต่มาพลิกก็คือว่าลูกยังบ่ทันได้เออออหรือเออออ แต่ว่าสิขออนุญาตลาไปชมสวนซะก่อน ในเรื่องที่เฮาเล่นเพื่อสิสรุปนะ
พอปุ๊บเว้ากันปุ๊บ อีหยังอันนั้นอันนี้ ลูกหลาเอิ้นลูกออกมา
ครับ ผมบ่เคยเล่นแนวนี้
เสด็จพี่บ่พ่อ
เสด็จพี่ค่ะ กะสนทนาสองเฒ่าเนาะ ว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว ลำพึงลำพันว่าลูกสาวกะใหญ่กล้าหน้าบาน ใหญ่ขึ้นมาเป็นแสเป็นสาวเหมิดสู่นางแล้ว บ่ทันได้มีสวามีจักคน เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฒ่าผู้เมียก็ว่าไป แม่นจั่งซั้นล่ะเสด็จพี่ จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาสิเอิ้นลูกสาวออกมาปรึกษาเบิ่งก่อนจั่งซี้นะ นางทั้งเจ็ดก็สิออกมาอีก เอิ้นลูกออกมา
แต่เผอิญในเรื่องนี้เป็นจั่งซี้บัดนี้ ในฉากนี้ก็คือว่าบ่เอิ้นก็ได้ สองเฒ่า สองเฒ่าโสกัน โสกันแต่หมู่เจ้าล่ะ ลูกก็เลยออกมาทั้งเจ็ดคน เรื่องของเรื่องคือลูกบ่ฮู้ว่านี่ ว่าลูกบ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่สิให้แต่งการแต่งงาน ลูกนี่ความตั้งใจคือสิมาลาพ่อลาแม่นี่ ไปชมสวน ไปเที่ยวเนาะ แล้ววันนี้ก็หมู่เจ้าก็หักกลับมา คือพ่อว่าล่ะ พ่ออยากให้แต่งการแต่งงาน อยากให้มีครอบมีครัว อยากให้ผู้มาสืบราชบัลลังก์ สืบหน่อแทนแนว คันลูกสิไปก็บ่ ลูกเขาก็สิว่า เห็นพร้อมกับพ่อกับแม่ แต่มื้อนี้ขอไปเปิดหูเปิดตา ไปเที่ยวหัวเที่ยวสวนสักก่อน ประมาณนี้ หลังจากจบแล้วปั๊บ ผู้ชายก็จะลำก่อนนี่เด้อครูปอเด้อ หลังจากจบที่เว้าลูกลาเรียบร้อยปั๊บ ผู้ชายก็สิลำ พี่พรชัยมาเนี่ยก็คือให้ลำต่อจากสอนลูกแล้ว แม่ติ๋มจะลำก่อน เราก็เว้ากันสองเฒ่า ลูกสาวออกมา ลาพ่อลาแม่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ของหนูลำเปิดบ่พ่อ
ใช่ แล้วก็อาจารย์พรชัยมาก็คือให้ลำตอนปิด ที่บทอยู่ในมือกันชัย
ก่อนรับเพิ่นอยู่ในนี่
เออ ให้ถือไว้แล้ว อ่ะ
ลำ
บัดนี้ฟังครูปอได้บัดนี้ เพราะว่ามื้อรุ่นห้าผมบ่ได้ ห้าบ่ได้คุ้มเรื่องเนาะ ให้ทั้งคู่เป็นคนอ่ะ เอาขอแคนนะ ขอแคนลำเพลินนะ
โอ้ย แต่ละคนนี่ เลือดศิลปินอีหลีเนาะพี่น้อง
ผู้ดักซอดทนงอนต่อ ผู้ใดนอสิส่งโรงพยาบาล
และเดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้วทาง
บ่เบิดจักเที่ยหลอดแตก
ทางเสียงเพลงสิได้เจ้าท่านใจเจ้าท่านผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่า ทุกลีลาบ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกว่าดีทั่วหน้า วงสาวน้อยได้สร้างสรรค์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อนี้นั้น ยังเป็นหนึ่งบ่มีสอง อยู่ในใจแฟนฟังบ่ตามไผดอกเด้อท่าน
เฮ้ย เอิ้นมาจากไหนเกาะ
มณฑา
โอ้ พกเจ้าเอิ้นมาจากไหน
อันนี้รถยังเนี่ย
น้องมณฑา
อันนี้รถอะไร
ว่าจังได๋เสด็จพี่
เฮาก็อยู่นำกันมาหลายฝ่าหลายปี
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้
เฒ่าชะแล แก่ชราลงไปโดน คิดนำอนาคต
อยากมานอนใกล้ๆ เขาแม่บอกว่าบ่ได้อาบน้ำแม่เฮือ
นอนบ่หลับมาหลายเดือน
อันหลังจากที่แมลงวันมันบ่หลายบัดนี้
มณฑาหมูออกคอก หมูออกคอก
เดี๋ยวก็สิบอกต่อไปว่า
มานี่ มานี่เร็ว มานี่
ได้ปลุกลูกหลับแล้วพี่น้อง
อยากได้ผู้สืบสกุลของเสด็จพี่
แม่นแล้ว
ทางนั้นก็ซ้อม
พี่ก็คิดนำคือกัน ว่าสิหาลูกเขยมาแต่ทางใด จั่งสิได้มาครองบ้านครองเมือง คิดคือกันนะมณฑา
น้องก็คิดนอนก็บ่หลับ เสด็จพี่จักสิเฮ็ดจั่งใดดี แฮงมีแต่ลูกสาวเนาะ
แม่น ลูกสิออกมาตอนใดบัดนี้ครูปอ เอาจังซี่น้องมณฑา
เอาจังได๋เสด็จพ่อ
เฮาก็เอิ้นลูกเฮาออกมาถามเบิ่งว่ามันเป็นจังได๋ มันพร้อมไป อยากมีคู่มีครองบ่
น้องก็ว่าจังซั่นล่ะ
เอา
คันซั่นก็เอิ้นลูกสาวเฮาออกมาติล่ะเสด็จพี่
มณฑาก็ลองเอิ้นมาเบิ่งดู ลูกหลา ออกมาหาแม่กับพ่อเบิ่งดู
ลูกหลา พากันตื่นไปเนาะลูก ออกมาหาพ่อกับแม่กันนะ
ใส่ล่ะ
มีลุงไปใส่ มาทำไม อ่ะ ได้ปุ๊กลุกออกมาทีมนี้